ไอ้เงินไปได้พ่อง มามุงหลังคาวันนี้
<laughs>
ร้อนเนาะ
โอ้
ฮ้อนกะ
ฮ้อนก็จะ
ย่าก็เฮือนหลังนี้มันเป็นได้พ่องมีปัญหาอย่างพ่องที่ทำมาฮะไอ้บุญ
เปลี่ยน
มัน
มาซ่อมมาแต่งกันทำพวก
ไม่ได้ฮะมันหลายอย่างนะ
ครับ
มันหลังคามันไม่ได้กัน
ซ่อมมาแต่ง
มันหลังคาในระดับเดิมมันบ่ได้มันต้องเปลี่ยนโครงสร้างตั้งบนเนาะ มันเป็นจะได
แต่งไปตัวมุงไปตัว
อ๋ออย่างหลังคานี่แต่งไปตัวมุงไปตัวเนาะ
ครับ
เราต้องเริ่มจากตีนตั้งลุ่มก่อนเนาะ แล้วก็ไล่ไป อันนี้เยอะมาตั้งแต่เป็นบ่าวแล้วก็
ก็
โอ้
78แล้ว
17 18เนาะ โอ้ยะมาจะเป็น50 ปีไปแล้วกันเนี่ย <laughs> อ๋อ ตำแหน่งสูงนะครับได้แปลงตังบนตลอด <laughs> ตำแหน่งสูงอ๋อ
ที่ตำแหน่งสูง
เป็นจะอี้เนาะเราต้องใช้วิธีนั่งแล้วถอยขึ้นมาเนาะมุงไปกำน้อยเนาะอันนี้มันแบบซ้อนทับเนาะสองแผ่น กับเมืองบ้านว่าใดฮะ
สองชั้น
สองจันเนาะ
สองชั้น
มุงสองจัน อันนี้ไหลให้ดูนะครับ มุงสองจัน แล้วมันได้ปรับระแนงด้วยเนาะ
ถ้าจะมุงชั้นเดียวต้อง ให้ละแนง
อ๋อระแนงเนาะ
ไป
แล้วก็ยังครอบนี่ก็ต้องใส่ปูนตั้งข้างฉาบมันให้เรียบร้อยเนาะ
ข้างโดย
อ๋ออย่างวันนี้เนาะที่ปูนขาดเนาะต้องไปเอาปูนเนาะ
ได้
ได้
ทรายมีขาดทรายเนาะใส่เอาทรายละเอียดมาเนาะ หนาแน่นเนาะหนาแน่นขนาด <laughs> ก็ ขึ้นมาบนยอดหลังคานะครับมาขึ้นมาถ่ายร่วมกับศาลา เนาะเราก็จะได้รู้ว่าการทำงานบนที่สูงเป็นอย่างไรนะครับก็ลองดูครับเนี่ยจะหมุนดูให้รอบๆแล้วก็ ถ่ายเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เนาะมีตั้งเพเหลือก้าในฝั่งเพที่ยังมาแล้วเตือเนี่ยผมจะหมุนให้รอบๆเนาะ พอดีมัน ไอ้บุญกับไอ้เฮือนเปิ้นหันหลังเนาะก็ได้ยินเสียงกันอย่างเงี้ยยากการไปตัวอันนี้ก็เป็นยามเจ้านะครับ แต่ข้อมูลมาตั้งนี้แหมกำนะครับเนี่ยครับ